สวัสดีค่ะเด็กๆแล้วก็สวัสดีคุณครูปลายทางเด็กๆที่อยู่ปลายทางที่น่ารักทุกๆคนนะคะวันนี้กลับมาพบกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยเราพบกันชั่วโมงที่2นะคะของวัน พฤหัสหรือพฤหัสบดี ของวันอะไรคะ ของวันอะไรคะ พฤหัสบดีไม่ใช่พฤหัสนะคะตอนนี้ไม่เขียนอะไรทั้งสิ้นแล้วก็หันมามองคุณครูด้วย นับหนึ่ง นับสอง นับสามเก็บสมุดค่ะ อ้าวพร้อมหรือยัง ต้นทางพร้อมปลายทางพร้อมไม่ขยับเก้าอี้ให้เสียงดัง ครืกครากโครมคราม กฎระเบียบของห้องเรียนเรามีไว้เพื่อปฏิบัตินะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆต้อง ทำยังไงคะ เอาไหนคิดสิ กฎระเบียบในห้องเรียนเรามีไว้สำหรับปฏิบัติและเด็กๆต้อง
ปฏิบัติตาม
ปฏิบัติตามนั่นเองถ้าใครไม่ปฏิบัติแสดงว่าเป็นเด็ก ยังไงคะ เป็นเด็กที่ไม่เชื่อฟังกฎระเบียบของห้องก็ตั้งขึ้นมาเอง แล้วไม่ปฏิบัติแล้วใครจะปฏิบัติคะ ใครจะปฏิบัติลูก สมมุติว่าในห้องเรียนเนี่ยห้องออกอากาศเนี่ยก็บอกว่า1ตั้งใจเรียน2ฟังคุณครูเมื่อคุณครู พูดตอบคำถามเมื่อคุณครูถามนี่คือกฎของห้อง แล้วถ้านักเรียนตั้งขึ้นมาเองแล้วนักเรียนไม่ยอมปฏิบัติ เวลาครูถามก็ไม่ ตอบเวลาครูพูดด้วยก็ไม่พูดด้วยแล้วก็เล่นในห้องเรียนแล้วกฎ ที่เราตั้งขึ้นมาตั้งให้ใครคะ ตั้งให้พี่ช่างกล้อง2คน พี่ช่างกล้องก็ไม่พูดอยู่แล้ว นอกจากเวลาที่น้องติดขัดจริงๆพี่ถึง ช่วยนะคะเพราะฉะนั้นกฎไม่ได้มีไว้สำหรับพี่2คนแต่มีไว้สำหรับ เด็กๆในห้องที่ เรียนในห้องเรียนออกอากาศนี้หรือห้องเรียนปลายทางก็เช่นเดียวกันนะคะถามก็ต้องตอบแต่ก่อนที่จะตอบก็ต้อง ก่อนที่จะตอบก็ต้อง อะไร ต้องคิดก่อนแน่จะมาถามครูกลับแล้วไหมล่ะ เพราะฉะนั้นเวลาครูถามก็ต้องตอบแต่ก่อนที่จะตอบก็ต้องคิดให้ดีก่อนไม่ใช่โพร่งออกมาโดยที่ไม่ คิดก็บอกว่าเวลาที่เราพูดเนี่ย คำพูดเป็นนายเรา ถ้าเราพูดดีคนก็รักถ้าพูดไม่ดีก็ คนเป็นไง คนก็ไม่รักหรือเพื่อนก็อาจจะไม่ชอบหน้าเราก็ได้นะคะหรือคุณครูก็อาจจะบ่นตอบคำถามอะไรมาก็ไม่ทราบไม่เห็นเข้าเรื่องเลยเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าครูถามก็ต้องตอบและกฎระเบียบของห้องเรียนมีไว้เพื่อปฏิบัติไม่ได้มีไว้สำหรับไม่ให้เด็กๆไม่ปฏิบัตินะคะต้อง เข้าใจตัวเองแล้วก็ปฏิบัติตามสิ่งที่คุณครูบอกครูเชื่อเลยว่าสิ่งที่เราทำไปทุกๆอย่างหรือสิ่งที่คุณครูบอกไปพูดไปนะคะไม่ว่าต้นทางหรือปลายทางล้วนแต่เป็นสิ่งที่ดีๆแล้วก็ ถ้าหนูปฏิบัติได้ครูเชื่อว่าโตขึ้นหนูก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีและอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขนั่นเองนะคะเอาละ ตอนนี้พร้อมที่จะเรียนยัง ถ้าพร้อมแล้วพร้อมเฉพาะปากป่ะ มือเราพร้อมไหม ขาเราพร้อมไหม แขนเราพร้อมที่จะเขียนไหม ถ้ายังไม่พร้อมกับร่างกายตัวเองยืนขึ้นค่ะ ยืนขึ้นก่อน ยืนให้ตัวตรงๆนี่ระเบียบอีกข้อหนึ่งที่เวลาเราออกมายืนเข้าแถวต้อง ยืนให้ตัวตรง จัดระเบียบตัวเอง ทั้งหมดแถวตรง อยากได้ที่หนึ่งไหมคะ เวลาสอบเด็กๆก็อยากจะสอบได้คะแนนดีๆอยากได้ที่หนึ่งแต่ถ้าเราไม่เตรียมตัวเราจะได้ที่หนึ่งไหม ไม่เพราะฉะนั้น ต้องตั้งใจเรียนนะคะอ้าวไปกับเพลงนี้ค่ะลูก ถ้าอิสระค่ะลูกอยากเต้นยังไงก็เต้นได้ ครูให้อิสระแล้ว
ใครชอบนอนตื่นสายระวังจะไปโรงเรียนไม่ทัน ใครไม่ทำการบ้านแน่นอนคนนั้นต้องโดนครูตี เธอเป็นเพื่อนกับฉันโรงเรียนเดียวกันเลื่อนชั้นทุกปี ตั้งใจเอาไว้อย่างดีสอบเทอมนี้คงไม่ได้ที่หนึ่ง จริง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  คุณแม่เคยบอกไว้ให้เราปิดไฟแล้วจึงเข้านอน คุณพ่อที่ก็เคยสอนตื่นนอนทุกวันแปรงฟันให้ดี ใครไม่อยากฟันหลอก็ต้องเลิกอมเลิกอมท็อฟฟี่ คนไหนไม่เล่นซุกซนเขาว่าคนนั้นจะเป็นเด็กดี จริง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  จริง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  ใครที่ชอบเกียจคร้านงานบ้านมีไม่เคยช่วยทำหาฟังอยู่เป็นประจำหาข้างลงก็ดูทีวี พ่อแม่ท่านเรียกไปใช้บ่นไม่สบายไม่สบายทุกที คุณครูว่าคนอย่างนี้ไม่ควรที่เราจะเอาเยี่ยงอย่าง จริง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 จริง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  จริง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 
เหนื่อยไหมคะ อ้าวถ้าเหนื่อยชูมือขึ้นสูงๆค่อยๆค่อยๆผ่อนลมหายใจออกแล้วมือค่อยๆวางลง ชูมือขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งหายใจเข้า ผ่อนลมหายใจออกพร้อมกับเอามือลง เข้า ออก ข้าว ออก ข้าว ออก อ้าวพอ ออกกำลังกายกันทุกวัน ร่างกายก็จะแข็งแรงแต่ถ้า นักเรียนไม่ค่อยออกกำลังกาย ร่างกายแข็งแรงไหมคะ ไม่แข็งแรงเมื่อไม่แข็งแรงก็จะเหนื่อยง่าย เมื่อเหนื่อยง่ายเป็นไงคะลูก เป็นไง ออกแป๊บเดียวก็เหนื่อยแล้วก็ไม่อยากจะออกอีกกลับมานั่งดีกว่าใช่ไหมคะ ทีนี้ร่างกายแข็งแรงต้องประกอบด้วยการออกกำลังกายการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็น้ำดื่มที่สะอาดนั่นเองนะคะคุณครูสุขศึกษาคุณครูสาลินีสอนบ่อยๆเรื่องของอาหารหลัก5หมู่ให้เด็กๆรับประทานให้ครบถ้าไม่ครบ เป็นไงคะ ร่างกายของเราขาดสารอาหารใดอย่างใดอย่างหนึ่งจะเกิดอะไรคะ โรคภัยไข้เจ็บนั่นเองนะคะและช่วงนี้ เราเหลือเวลาวันนี้กับพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งก็เป็น2วันใช่ไหมคะ